บีเวอร์ เงิน
ครับ
啊，张老师。
ทำไมใส่หมวกอยู่คนเดียว
ทำไมพี่บาสใส่หมวกอะคะ
ทำไมผอมจังเลยอะ
张老师。小地球呢？
不见了，
不见了。
พี่แม็ก
พูดกับโจฮันก่อน
เอ้า
哦，เขาแย่งคู่แล้ว น็อต น็อตเขาแย่งคู่แล้ว เขาแย่งคู่แล้ว
给我 รับได้ไหม อะไรยังไง เอาเหรอ
เขาจะให้ไหมเขาจะยังไง เขาจะให้ไหม เขาอยากให้กับเรา
ใช่ไหม
บอกว่าอย่าเลย
เราแกล้งๆแบบนี้ก็ไหมบ้า บ้า
是对，但是我也可以
บาส บาสคะ มายกมา
บ้า
ยกมายกมา
等等一下，等一下。
ได้ว่ะ
ได้อยู่แค่นี้ พูดว่าอะไรนะ等一下เอาอะไร等一下
โอ้
อ้าว日本先说中文就比较容易。
ปอนเขาบอกให้ใส่
ฮะ
บอกให้ใส่
ใส่อะไร
ใส่แต่ใส่ได้ทั้งข้อเลย
ไว้มัดผม
อ๋อโอเคไว้มันผมไหมเวลา
เอาแหวนใส่สิลูกทำไมเอานั้นใส่
ผมเด็ก 变红火
รับหน่อยเถอะ รับไม่ได้ ทำไม อะไรอ่ะ รับใช่ไหม
เคยเคยจะ
ปานรับไหม
รับไหม รับไหม
รับไหม
รับไม่ได้ รับไม่ได้ครับ
รับก็ไม่
ใส่นิ้ว
ทำไมเขาไม่ให้อ่ะ แต่พี่แม็กรับได้ใช่ไหมคะ ได้เลยเหรอ เดี๋ยวไปให้ก็ได้
บาส
พี่แม็กรับได้ไหมคะ พี่แม็กรับได้ไหมคะ
บอลบอล
พี่แม็กรับได้ไหมคะ พี่แม็กรับได้ไหม พี่แม็กรับได้ไหม พี่แม็กรับเองได้ไหม รับได้ใช่ไหม
เปล่าเปล่าถามดูว่าต้องผ่าน
ถามดู
เอ อาร์ ไหมหรือว่ารับได้
ต้องผ่านในเอาไหมหรือรับได้
ผ่านผ่านใช่ไหมผ่านเหมือนกัน
อ๋อ พี่มาพี่แม็กรับพวกเราได้ไหมหมายถึงว่ารับพวกเราได้ไหม หมายถึงว่ารับพวกเราได้ไหม
งงแล้วพี่แม็กงง
หมายถึงว่า
โอ้โห ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ
ครับ
อยากกินอันนี้
ครับไม่กินครับไม่กินครับ
สวัสดีครับ ไปเนี้ย
เอ๊ะ
อ๋อได้อยู่นี่ได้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 ตรงนี้ได้ไม่เป็นไรเพราะว่าเราเตรียม
完蛋了，两个我都想拍。我朋友想看一下，烦死了，赶紧的，就一会儿。我只能跟你开一会儿。
可以可以，我看一眼。
看泡泡。
ไม่ได้หรอก
ทุกคนคะเดี๋ยวอีกสักพักเด็กๆต้องกลับแล้วนะ 那我怎么给他这个辣条？我觉得好尴尬啊。
ให้เขารับของให้หน่อย
ให้เฟารับของให้หน่อย
怎么给？我有点尴尬。他拿不出来，我的辣条。
当然，当然。
อะไรนะแยมไม่ต้องให้มันไม่ให้มันแล้ว
อ๋อ
เอออันแยมไม่รับไปแล้ว
แกไม่เข้ามา มันเข้าได้นะ มันเข้าได้
มันบอกว่าคนเยอะหมายถึงมันมาหลายคน
对。
โอ้อะไรข้างๆพี่เหรอ
ยกยังดิ เดี๋ยวก็ใส่กระเป๋าให้หน่อยเงินอ่ะ ไม่ให้แล้ว โอ้เอาเงินไปให้หน่อย
妈呀，我都不知道拍谁。
ไว้ครั้งหน้าค่ะมาแล้ว
เบอร์เบอร์มากเบอร์มาก
好可爱哦，
เบอร์มาก
比个心。
บาสอย่าลืมของพี่นะบาส
เบอร์มาก
小弟弟不顺我。
อันนี้ใครคะ
บาส
ขอบคุณครับ
เอาไปกินให้อร่อย
ได้ไหม
น้องบาส้
โอ
บาส
บาส
บาส เข้ามาไม่ได้อยู่ข้างนอก
อยู่ข้างนอก มาอยู่ข้างนอก แต่เขามาไม่ได้คนมันเยอะ
好累啊！
บอกโอเค ออกไป
จำนวนแค่แล้ว
นี่เกือบแล้ว
我怎么把我的辣条给他？
บาสทางนี้บ้างได้ไหม
ขอด้วยได้ไหมคะ
我给我的小弟弟了。哎，人家也送那个，
อันนี้เอิร์ธ
嗯，
ยกยก
บาสบาส
เชียร์ขอบคุณ
บาส
บาส
尴尬也感觉有点那个。
ขอน่ารักหน่อย
吃饭了吗？
拿
คุยกันคนละเรื่องแล้วเนี่ย ใช่นี่
张老师，
บาสเอามาเล่นกันบอกสิ
บาสบาสบาสเอามาเล่นกัน
ฝรั่งเอามาเล่นกัน
张老师，
มันใช้มานานแล้วบาสมันใช้มานานแล้ว
มันตากแดดมันตากแดด
มันตากแดด
บูบี้น้องอ่ะ
บาสบูบี้ เอาอันไหนอ่ะ
怎么给他不理我？
มันโดนแดด มันโดนแดด
有点小尴尬。
อ่ะบาสบาสบาสขอดูบาสขอดู
ขอดูขอดูเฉยนะไม่ได้ให้
ขอดูขอดู บาสอย่าหัวเราะ
บาดบูบี้อ่ะ
บาส
ไหน
ไม่เรามีคิ้วอ่ะ
น้องไปตากแดด
น้องยังไม่ได้อาบน้ำ ขึ้นมาขึ้นมาขึ้นมา
เพื่อคิ้วโคตรเข้มเลย
บาสบูบี้อ่ะ
บูบี้อ่ะ
ก็มีคิ้วไงถือว่าผ่านประสบการณ์
เศร้าเลยอ่ะ
哦，张老师，张老师，给你中国辣条。
เย้ ปอน ปอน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  ปอน
ปอน
ขอน่ารักน่ารักหน่อย
เรียนภาษาจีนที่จีน เรียนภาษาจีน
ดูนะ
มีน่ารักให้เราบ้างไหม ดกไหม เอามามา
哇！
ทำไม ทำไม
拜拜。
เออ
เออ
张老师，心机赶紧上，心机让你们赶紧搬心机上心机，快点开！
好，
张老师，我右边。
你们也可爱。
บ๊ายบาย
ให้ก่อนนะคะ
กลับบ้านดีๆนะ
พี่แม็ก พี่แม็ก
เจอกันนะคะ
小弟弟拜拜。
พี่แม็ก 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 พี่แม็ก
พี่แม็ก
三四天
เดี๋ยวเดี๋ยวไม่ให้เดี๋ยวไม่ให้เดี๋ยวเดี๋ยวเรา
我不知道他叫什么名字。
มาดูค่ะ
拜拜。
บ๊ายบายค่ะพี่แม็กบ๊ายบายค่ะพี่แม็ก พี่แม็ก
拜拜。
พี่บาส ขอบคุณนะคะ ขอบคุณนะคะ
ดีเวอร์ ไปเถอะไป ไปไป ก่อนก่อน